เก๋ไก๋ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่วีดีโอคอลคุยข้ามประเทศกับหนุ่มหล่อคนนี้ เป็นสาวโสดที่เนื้อหอมแบบสุดๆเลยแหละค่ะสำหรับนางเอกน้องใหม่ของช่องสามอย่างเก๋ไก๋ณัฐิชา หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในชื่อเก๋ไก๋สไลเดอร์ ตอนนี้เธอกำลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับหนุ่มฝรั่ง ชื่ออาบี บอกเลยว่าคนนี้หล่อไม่เบา แถมก่อนหน้านี้ทั้งคู่ยังได้ไปเที่ยวทำกิจกรรมทางน้ำกับแก๊งเพื่อนๆด้วยกันอีก แต่ตอนนี้หนุ่มฝรั่งคนดังกล่าวบินกลับประเทศไปแล้ว ล่าสุดเก๋ไก๋ได้เสิร์ฟโมเมนต์หวานอีกครั้ง ด้วยการโพสต์ภาพแคปหน้าจอโทรศัพท์ ขณะวีดีโอคอลคุยกัน พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ฝึกภาษาอังกฤษกับเพื่อนโว้ย อีโมจิขำ Practicing in English with my friend LOL พร้อมทั้งแท็ก Instagram ไปหา อาร์ บี ด้วย